ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ จริงๆ แล้วช่วงต้นปีเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการเสียเงินวนไปของคนที่ชอบเครื่องสำอางมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเชิดชูมาตั้งแต่ชุดของขวัญ Best of 2017 นะคะ แล้วเผลอแป๊บเดียวก็ January Favorite กันแล้วนั่นเอง จริงๆ แล้วหลายอย่างนะคะ เป็นของที่ใช้มาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆ เดือนธันวาคมและ แล้วก็ต่อเนื่องมา บางอย่างเป็นของออกใหม่ ซึ่งเขาส่งมาตั้งแต่ก่อนจะปีใหม่แล้วนะคะ มันรวมตัวกันมาแต่ว่ามันยังไม่เก๋เท่าที่จะเป็น Best of the year เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนแบบทบต้นทบดอกมารวบรวมกันไว้นะคะ ในเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ วันนี้จริงๆแล้วของไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณเห็นคุณก็จะเข้าใจธีมของมันว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร Skincare Favorite อย่างเดียวนะคะสำหรับวิดีโอ January Favorite เนี่ย หลอดนี้สำหรับโมเมเป็นหลอดที่ สาม แล้วนะคะ บอกตามตรงเลยว่าไม่ได้มา Favorite เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราหุ้นนำเข้ามาด้วย แต่ว่ามัน change my skin จริง ๆ นี่คือ Clearista Retexturizing Gel สังเกตความทุเรศของผลิตภัณฑ์ เพราะว่ามันอยู่ที่ซิงค์มันมีความเลอะเทอะเร้าเยอยู่มากพอสมควรนะคะ เคยพูดถึงใน Skincare Routine สองพันสิบหก ไปแล้วเนอะสำหรับตัวนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สครับไม่ใช่การขัดผิวที่ทำแค่สัปดาห์ละครั้ง แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้าไปใน routine ในแต่ละวันวันละหนึ่งครั้งค่ะ วิธีการของโมเมก็คือจะล้างเครื่องสำอางด้วย oil หรือด้วย balm จากนั้นเสร็จแล้วก็ล้างด้วยโฟมธรรมดาเพื่อให้มันมั่นใจว่าสะอาดจริง ๆสำหรับช่วงเย็นนะคะ ก็จะเติมคุณคนนี้เข้าไปอีกหนึ่งขั้นก็คือบีบออกมาไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงดีกว่าเนอะคือมันจะมาในลักษณะเป็นเหมือนแบบ เม็ด bead ที่ไม่ได้มีความคมอ่ะ คือเขาตัวนี้มันพัฒนาโดย ซี ไอ เอ คุณผู้ชม อันนี้คือเรื่องจริง นี่เอามาจากอเมริกา เพราะ ซี ไอ เอ จริงๆอ่ะเป็นหน่วยงานที่เวลามีเงินอะไรเนี่ย เขาก็จะเอาไปลงทุนธุรกิจต่างๆ ในหลายๆ แบบเพื่อทำกำไรให้มันเกิดกำไรเข้ามาในแบบในองค์กรอ่ะ คือจริงๆในเว็บไซต์เองมันก็เล่าเอาไว้หมดเลยนะคะว่าทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็ได้มาลองใช้ก็ต้องขอบคุณแบบปอจาก บี เอฟ เอฟ นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบตอนนี้กลายเป็นน้องที่สนิทไปมากๆแล้ว แล้วจนตัดสินใจมาเอาตัวนี้เข้ามาจากอเมริกาด้วยกันโมเมไปหุ้นกับเขานิดๆหน่อยๆแล้วกุ๊กกุ๊กกิ๊กๆอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมาก วิธีการเอามาใส่มือนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็ขัดทั้งทั้งที่หน้าเนี่ยเหมือนหมาดๆหลังจากที่ล้างโฟมมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็น bead ประมาณอย่างเงี้ยอยากให้คุณผู้ชมเห็น texture นิดนึงอะมันไม่ได้เป็นสครับที่แบบหยาบๆหรือแบบคมๆที่ใช้แล้วรู้สึกแบบเหมือนกำลังใช้กระดาษทรายขัดหน้า คือจริงๆเขาบอกว่าพัฒนามาจากจังหวะเหมือนแบบยารักษาขนคุดอะเออเพราะเขาบอกว่าปัญหาของการเกิดขนคุด หรือว่าการอุดตันของอะไรต่างๆ คือขนคุดมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดผิวที่รู้สึกเหมือนเป็นตุ่มเป็น bump อาจจะเป็นอักเสบจนเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆสิวอักเสบ คือตัวเนี้ยมันจะผลัดเซลล์อย่างอ่อนโยนเมื่อใช้ต่อเนื่องทุกวันวันละหนึ่งครั้ง อันนี้คุณหมอผิวหนังที่รู้จักกันเขาอธิบายมาว่ามันคือ ingredient เดียวกัน มันก็เลยทำให้ ลดปัญหาการอุดตันลงได้มาก แล้วพอเราใช้ต่อเนื่องอย่างอย่างที่บอกว่าหลอดนี้หลอดที่สามแล้วนะไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ถามว่ามันทำให้สิวหายไหม อันนี้โมเมไม่สามารถที่จะยืนยันได้เพราะว่าเอาจริงแล้วเราไม่ได้เป็นสิวหนักมากมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันช่วยให้ผิวรู้สึกเรียบเนียนขึ้น ซึ่งเราชอบมากเพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าแล้วเรารู้สึกฟิน complete ก็เลยเป็นสกินแคร์ตัวเดียวที่เราเรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของผิวมาตลอดระยะเวลาประมาณตั้งแต่ประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาอย่างชัดเจนนะคะ ก็เป็น favorite ที่อยากพูดถึงจริงจัง ทีนี้พอหน้าดีแล้วนั้นจะแต่งหน้าอะไรก็เมามันมีความสุข happy โมไปได้ตัวนี้มาประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ อันนี้เป็นอันที่ สอง แล้วเพราะว่าอันแรกหมดไปแล้วนะคะ ชอบเขาจริงๆในช่วงที่ผ่านมาก็เลยอยากพูดถึงนะคะ Dior Skin Forever Perfect Cushion นั่นเองอะเดี๋ยวอยู่ไหนๆก็อยู่ในกล้องกันแล้วแกะเลยก็ได้วะใหม่สดเสมอมาก มันเป็น cushion รุ่นล่าสุดจาก Christian Dior นะคะ ที่ให้การปกปิดได้ดีมากๆ แล้วก็เขาบอกว่ามันถูกพัฒนามาจากตัวนี้ Dior Skin Forever ตัวนี้มาพัฒนาเป็นในรูปแบบของ cushion เพื่อที่จะได้ใช้ง่าย พกพาไปไหนสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ว่าความดีก็คือไม่มันไม่ได้คุมมัน แต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้ามันขึ้น แล้วก็ให้การปกปิดเหมือนรองพื้นแต่ใช้ง่ายกว่ามาก ก็เลยเป็นตัวที่เราชื่นชอบ แล้วก็จากที่ปกติถ้าคุณตามกันมานานๆก็จะรู้ว่าเราไม่ได้อินกับ cushion อะไรขนาดนั้น คือชอบนะอยากใช้นะ แต่การหา cushion ที่มันพอดีกับผิว ที่ข้อแรกเลยคือสีไม่ขาวจนเกินไป แล้วก็ให้การปกปิดเหมือนรองพื้นนะคะ ไม่ใช่แค่มาวาวๆมันๆ แล้วเป็นแบบ บี บี ซี ซี อะไรเงี้ยเราต้องการแบบ actual foundation ตัวนี้ตอบโจทย์ คือถ้าวันไหนที่ขี้เกียจหรือว่าเร็วแบบอยากเอาเร็วเข้าว่าเนี่ยเราก็จะใช้ cushion ตัวนี้แทนรองพื้น มาถึงรองพื้นกันบ้าง รองพื้นตัวที่เป็นรองพื้นจริง ๆ ที่เราหันมาใช้กันนะคะ ก็คือ Intensive Skin Serum Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ สามบวก อันนี้จาก Bobbi Brown นะคะ คือตอนแรกเนี่ย เดี๋ยวจะมีคลิปที่แต่งหน้าที่เล่าย้อนให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มัน launch ออกมานานมากแล้วของ Bobbi Brown ประมาณน่าจะสัก สอง ปีกว่าแล้วมั้ง ถ้าโมเมจำไม่ผิดนะคะ แล้วตอนที่เขาจะออกเนี่ย ตอนนั้นเราอยู่นิวยอร์กพอดีกับ New York Fashion Week เหมือนทาง Bobbi Brown Thailand เนี่ยก็นัดให้เรามีโอกาสได้ไปเจอทีมงานของ Bobbi Brown ที่เอ่ออเมริกา แล้วเขาก็ลองให้เรากับผิวเราเลย เพื่อที่จะเลือกสีที่ใช่ให้ตอนนั้น packaging มันยังไม่เสร็จด้วยซ้ำค่ะมันมาเป็นขวดแบบยังไม่มีแบบตราอะไรทั้งสิ้นนะคะเขาก็ลองแต่วิธีการลองของเขาเขาใช้กับแปรงเหมือนหน้าเราอะกับแปรงรองพื้นแบนๆอะมันไม่ถูกกัน เพราะว่ารองพื้นมันไม่เซ็ตตัวอย่างที่เราต้องการอะคือเราเป็นคนเคยชินกับการใช้ฟองน้ำในการลงรองพื้น ตอนนั้นเราก็เลยเหมือนมองมาแล้วก็แบบมันก็ดีนะ คือตัวเนี้ยเหมือนมี skin benefit คือมันจะมีเหมือนเซรั่มที่มาก่อนตัวเนี้ยที่ขวดมาเหมือนกันเดะเลย แต่ว่าเป็นขวดสีชา ชื่อน่าจะชื่อ Skin Supplement หรืออะไรสักอย่าง คือเขาบอกว่ารองพื้นเนี่ยมันพัฒนามาจากสิ่งนั้น ก็เลยจะเป็นเหมือนรองพื้นที่ให้ประโยชน์ทางด้านการบำรุงผิวไปด้วย ตอนที่ลองตอนนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกอิน เพราะว่าพอใช้กับแปรงแล้วมันเหมือนรองพื้นไม่ติดหน้า มันเหมือนแบบลอยๆอยู่บนผิวอะแล้วเราก็แบบว้า มันดู promising จัง แต่ทำไมมันไม่เข้ากับผิวหน้าเราเนาะ แต่ว่าเหมือนมันมาในชุดอะไรสักอย่างที่ Bobbi Brown เขาส่งมาให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เหมือนแบบอยากให้โอกาสเขาอีกสักครั้งอะ่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ เราไม่ได้ใช้รองพื้น Bobbi Brown มานานแล้วเนอะ มันน่าจะดีก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยลอง แล้วพอลองควบคู่จับคู่กัน อันนี้เป็นคู่หูคู่หาที่ดีมากสำหรับคนหน้ามัน ก็คือ Benefit Professional แล้วก็ใช้คุณคนนี้ทับไปนะคะ นี่คือสิ่งที่ใช้อยู่บนหน้าในตอนนี้จริงๆเหอะเป๊ะมากเป๊ะเวอร์ happy มาก อันนี้นะคะ Bobbi Brown มันไปใช้ สามจุดห้า Warm Beige นะคะ ส่วน Dior Cushion เนี่ยเราใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เป็น Yellow Base ทั้งคู่เหลืองทั้งคู่นะคะ แต่ว่าอยู่ในจังหวะที่ไม่ได้เข้มจนเกินไป ก็เป็นสีผิวที่สามารถเอาไปแต่งต่อได้ใส่ bronzer ใส่อะไรเข้าไป แล้วก็หน้าก็ดูไม่ส้มไม่ดำไม่หมองนะคะ ก็เป็น สองรองพื้นที่เราเจอแล้วเรารู้สึกแบบ แต่จะบอกว่าช่วงนี้ไม่รู้ทำไมเรารู้สึกว่า Dior กับ Bobbi Brown อะทำได้ดีในกลุ่มของ skin มาก คือจริงๆเขาคงทำได้ดีมานานแล้วแหละ แต่อีนี่ก็ลองหลายอย่าง ไม่เคย stick อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง อีกอันนึงที่มาพร้อมๆกันกับคุณคนนี้ อันนี้คือ Flash Luminizer นะคะ Radiant Booster Pen จาก Dior อีกเช่นเดียวกัน เขามีหลายสีมากเลย แต่สีที่เราชอบคือเบอร์ ยี่สิบห้า คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นแบบคอนซีลเลอร์บางๆที่กระจายแสงอะจังหวะมันก็จะคล้ายเหมือนแบบหลายๆยี่ห้อ high-end ที่เขาชอบใช้กันอะนะ คอนซีลเลอร์ที่ไม่ได้หนักมาก เป็นการเหมือนช่วยกระจายแสงให้หน้ามันดู bright ขึ้น เราจะลงบริเวณที่มันจะเป็นร่องได้ง่าย อาทิบริเวณตรงนี้ร่องแก้มต่างๆ เพื่อให้ทุกอย่างมันดูแบบเต็มขึ้นมา พวกกระจายแสงที่มันไม่ได้มี shimmer ไม่ได้มี glitter นะ แต่แค่เป็นแบบเหมือนมีความ bright ในโทนสีออกอมชมพูขึ้นมาสักนิดนึง มันจะช่วยให้ทุกอย่างที่ดูแบบโรย ย้อย เหี่ยวไหมหรือว่าดูบุ๋มลงไป มันดูแบบอ่ะไหวอยู่นี่เธออะไรเงี้ยนิดนึงหลอกเอาด้วยแสงล้วนๆ จริงๆแล้ว texture จริงก็ยัง ถ้าไม่ได้พบแพทย์ก็น่าจะแย่เหมือนเดิม <laughs> ถัดมาอีกอันนึง อันนี้เป็นอันที่พกอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ จริงๆ อันนี้เขาก็ส่งมาให้นานมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เจอสีที่ใช่กัน ตอนนี้เจอแล้ว นี่คือ Retouching Wand นะคะ จาก Bobbi Brown นั่นเอง เป็นคอนซีลเลอร์หน้าตาแบบที่หัวเป็นฟองน้ำแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์แบบคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์นะคะ ไม่ได้ช่วยกระจายแสงอะไรทั้งสิ้นเป็นการปกปิดเลยนะคะ ซึ่งสีนี้ของเราคือสีอะไรหนอ Light คือเราพกไว้ในกระเป๋าเวลาที่สมมติ let's say ว่าแต่งหน้ามาทั้งวัน แล้วต้องไปไหนต่อ รองพื้นจะหายไป นี่แต่งหน้าเนาะไม่ได้โบกปูน เพราะฉะนั้นมันก็แบบมีการหลุดล่อนได้บ้าง <laughs> อะไรบ้างอย่างเงี้ย รอบจมูกโมเมก็จะหายไปก่อน แล้วก็บริเวณคางที่มันนิดนึง เราก็จะใช้ตัวนี้ขึ้นมาแต้ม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 คืออาจจะมีการซับมันก่อน แล้วก็อาจจะใช้แบบ cotton bud เนี้ยค่ะ มาค่อยๆถูความเป็นคราบอะไรออกไปนิดนึงก่อน แล้วก็ dot ตัวนี้ลงไป แล้วค่อยเติมแป้งซ้ำมันก็จะดีกว่าการพยายามโบกแป้งผสมรองพื้นลงไปหนักๆเพื่อปิดตรงบริเวณที่รองพื้นมันหายไปแล้ว เพราะว่ามันจะไม่ดูแป้งจนเกินไป คือมันให้ coverage ที่แบบแน่นอะคืออย่างเมื่อกี้เรายังเห็นเป็นผิวใช่ปะไอ้เจ้าตัว luminizer อะแต่อันเนี้ยถ้าแบบแค่กดกดกดอย่างเงี้ย คือมันแบบมันปิดไปเลยอะสามารถปิดเส้นเลือดของดิฉันไปได้เลย แทบจะเป็น full coverage concealer เหมือนกัน นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ในจังหวะที่อยากซ่อมหน้าระหว่างวัน หรือว่ามีสิวสักเม็ดที่มันแบบดื้อด้าน ลงอะไรไปแล้วสักแป๊บหนึ่งก็จะหายไปในระหว่างวัน คุณคนนี้ก็ตามชื่อเลยคือเขาเอามาไว้ retouch ในบริเวณที่เราต้องการอยากจะทำให้มันดูดีขึ้น แล้วก็มันก็ง่ายดีไม่ต้องมาแบบพกมาพร้อมกับ blender อะไร เพราะว่าหัวมันเป็นฟองน้ำอยู่แล้ว อันนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ ยอมรับกันตรงๆว่าไม่ได้ใช้ทุกวันทุกวี่หรืออะไร แต่แค่รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ลองเกือบครบทุกช่องแล้วอะแล้วก็เอามาแต่งในหลายๆ ครั้งแล้วค้นพบว่ามันเป็น palette ที่ดีและคุ้มมาก ถ้าเกิดใครเป็นคนที่อยากจะลงทุนกับ palette ที่มันมีสีเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะสี matte นะคะ แล้วก็สี shimmer ที่มีมาเป็น accent คือช่วงที่ผ่านมามันหลายคนชอบออก palette matte ทั้งหมด palette shimmer ทั้งหมด อันนี้คือ Tarte Tarteist Pro นะคะ เราชอบสีในโทนตรงกลางนี้มากเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นชมพูเป็นม่วงที่สวยที่ complement สีผิวของคนไทย แล้วก็ข้างล่างเนี้ยก็ยังคงสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลกลาง แล้วก็สีดำหรืออะไรที่มันใช้ได้จริงในชีวิตจริง คือช่วงที่ผ่านมาบาง palette มันส้มมากชมพูมาก แล้วมันเอามาใช้แต่งหน้าชีวิตจริงในประจำวันเนี่ยได้ค่อนข้างยาก มันสนุกก็จริงค่ะ แต่มันเอาอยู่ยากเหมือนกันสำหรับคนที่แต่งหน้าโทนธรรมชาตินะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นการรวมตัวกันที่พอดีสำหรับคนที่ต้องการแต่งหน้าสนุกกับคนที่อยากแต่งหน้าธรรมชาติ คือมันทำได้หลายลุคมาก ราคาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ หาได้ที่ Sephora อีกอันนึงจาก Tarte ที่ใช้บ่อยมากในช่วงทั้งเดือนที่ผ่านมา เป็นปัดแก้มสีนูดล่าสุดเมื่อช่วงประมาณสัก quarter สุดท้ายของ สองพันสิบหก นะคะ Tarte เขาปล่อยกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มาในแนวโทนนูดไม่ว่าจะเป็น lip paint ตัวที่เป็น liquid lipstick หรือว่าปัดแก้มที่เพิ่มมาอีกประมาณสักรู้สึกจะ สาม สี สีที่เราใช้บ่อยที่สุดคือสีนี้ค่ะ ชื่อว่า Sensual นะคะ สีที่เริ่มแรกเลยของกลุ่มผลิตภัณฑ์ nude nude เนี้ยที่ทำให้มันแบบโด่งดังก็คือสีที่ชื่อว่า Expose และหลังจากนั้นเขาก็มีแบบออกมาเพิ่มอีก สาม สีให้มันนูดชมพูมากกว่า ชมพูน้อยกว่า พี่คนนี้ไปได้กับทุกคนที่แต่งมาง่ายดี พกอยู่ในกระเป๋าแล้วไม่ล้มไม่พลาดไม่ตาย รอดแน่ๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้คือ palette ของ Tarte เนี่ยมันสามารถที่จะถ้าดึงสติกเกอร์ตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ มันจะมีรูนะ ให้เอาแบบอะไรทิ่มออกไปนิดนึงแล้วมันก็จะสามารถเอาไปรวมตัวกันจัด palette ได้ ถ้าเกิดใครชอบแบบไม่อยากพกเป็นแบบ packaging อย่างเงี้ยก็ง่ายดีเหมือนกัน ลิปมี สาม อันใน season นี้ คนละ texture กันหมดเลย แต่มาในโทนสีจังหวะเดียวกัน เรื่องของเรื่องเล่าเป็นเรื่องตลกวิทยาทาน แน่นอนค่ะว่าชนีไทยมาพร้อมกับอะไรคะต้นปี การเปิดนิตยสารและเปิดคอลัมน์ดวงค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ดิฉันนะคะก็ติดตามนิตยสาร Elle นะคะ จริงๆก็ติดตามหมด Marie Claire Elle L'Officiel Vogue อ่านหมดอ่านทุกคนทุกบ้านรักทุกคนนะคะ แต่ Elle เวอร์ชันที่เป็นแบบเรื่องดวงนะรู้สึกเฮ้ยตรงเฮ้ยตรงเฮ้ยตรงตรง ไม่รู้มโนหรือเปล่าเขาบอกว่าปีนี้ถ้าจะเจรจาอะไร น้องทาปากสีนูดวนไปค่ะ ทางเกาเลย ก็เลยรู้สึกว่าใช่แล้วล่ะ นี่คงเป็น way ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เอ่อสาม nude สาม texture ที่อยู่ในกระเป๋ามาในช่วงที่ผ่านมานะคะสองอันเป็นของที่ซื้อเอง อีกหนึ่งอันเขาให้มา เริ่มจาก light ที่สุดก่อน เอ่อ Lancome Juicy Shaker yes สี Piece of Cake ให้คิดง่ายๆว่านี่คือ เราเป็นบาร์เทนเดอร์ยีเราต้อง shake ให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นสีที่นูดที่สุดแล้วที่จะเสริมดวงให้ Paplearn โอเค แล้วกลิ่นก็เป็นแบบขนมมากจริงๆอะ่ะ คือในวันที่ขี้เกียจ ในวันที่ไม่ได้อยากทาปากจริงจังให้ใครรู้ว่าทาปาก แต่แค่อยากให้รู้สึกว่าเออมีอะไร สิ่งนี้คือมันเป็นลิปเหมือน oil base lip จะเรียก lip oil ก็แลดูเป็นศิลปินยุค เก้าสิบ ไปนิดนึง คนแก่ๆเท่านั้นถึงจะเล่นอะไรแบบนี้ได้จริงๆนะทานลิปกับ oil ไหมเธอ ก็มันจะเป็น oil base ที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ให้สีประมาณนึง เออเวลาหยิบขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าตรงปลายเนี่ยมันจะเหมือนมีสีเยอะกว่าตรงบริเวณรอบๆนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทามันก็คล้ายๆจะให้เอฟเฟกต์เหมือนแบบเกาหลีนิดๆที่แบบด้านในเข้มกว่าด้านนอก ถัดมาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นของใหม่จาก Burberry นะคะ ที่เขาเพิ่ง launch ออกมาในช่วงต้นมกราเราได้ลองเล่นก่อนหน้านั้นเพราะเขาส่งมาให้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ อันนี้คือ Burberry Liquid Lip Velvet สี Dark Rosewood เบอร์ สิบเจ็ด แน่นอน สีนูดกันตาย texture มันจะเป็นเหมือนมูสมูสนิดนึงอะค่ะ มันจะไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำแล้วแห้งเป็น matte เหมือนสิ่งที่ทาอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป อันนี้เป็นลักษณะเหมือนครีมลิปสติกอะมันสบายปากดี คือทาแล้วไม่รู้สึกแห้งตึง ไม่รู้สึกแบบ โอ้ยทำไมแบบ <laughs> ขยับแล้วมันจะแตกไหมอะไรอย่างเงี้ย สีมันมีเยอะมากนะคะ range สีออกมาแบบเป็น สิบ กว่าสีเลยอะแต่อันนี้ก็ง่ายสุดละ คือมันไม่ใช่สีที่นูดที่สุดนะ มันมีนูดกว่านี้รู้สึกจะเหมือนอีก สอง เบอร์ แต่เราคิดว่าสีเนี้ยทาง่าย เป็นสีสุภาพที่แบบเข้าได้กับหลายๆลุคนะคะ สุดท้าย Kat Von D Everlasting Liquid Lipstick สี Bow and Arrow ที่ทาอยู่นี่นะคะ เป็นสีที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของปากไคลี่ทั่วโลก เรารู้สึกว่านะ เพราะว่าจริงๆ แล้ว Liquid Lipstick เนี่ย เจ้าแรก ๆ ที่ออกมาก็มี Kat Von D นี่แหละที่แบบเหมือนนำร่องมานะคะ ก็สีนี้ก็เป็นสีที่ออกจะแบบเปรี้ยวขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่นูดที่แบบใสๆวัยรุ่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็จะแบบเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง แล้วก็เราไม่รู้นะ บางคนบอกว่าคือ Liquid Lipstick เนี่ย มันเป็นสิ่งที่แล้วแต่คนแล้วแต่รุ่นว่าอะไรรอดอะไรไม่รอดจริงๆโมเมมีเพื่อนหลายคนที่บอกว่าถ้าทา Kat Von D ไม่ได้เลยแห้งมากตึงมาก หรือเหมือนกันกับแบบเอ้ยโมเมใช้ไคลี่ได้บางคนบอกใช้แล้วไม่ชอบเลยสีมันไม่เห็นเสมอกัน มันขึ้นอยู่กับความชุ่มชื้นของปากสีผิวว่าทาแล้วขึ้นไม่ขึ้นรอดไม่รอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราเนี่ยเราถูกกับ Liquid Lipstick แทบจะทุกเจ้าเลย ไม่ได้มีปัญหามากนะ ไม่ว่าจะเป็น Dose of Color Jeffree Star Kat Von D ColourPop ที่เราชอบมากๆ Kylie คือแบบใช้ได้เกือบทุกรุ่นนะคะ เพียงแต่ว่าต้องดูแลริมฝีปากให้มันดีๆ มันจะได้แบบเหมือนแบบทาอะไรแล้วก็ไม่แห้งตึงอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามนูดสามโทนที่แบบแลดูเฮ้ยถือๆแล้วเหมือนคล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วเห็นในกล้องใช่ไหมอะทำไมไม่เหมือนกันเลยปลอบใจตัวเอง เบอร์แรง จริงแล้วคือพกสิ่งที่ใกล้เคียงกันมากเกินไป ก็เขาบอกว่าถ้าปีนี้ทานูดเจรจาอะไรจะสำลิดผลนะคะ ก็เป็นผู้หญิงไม่เชื่อดวง ไม่ได้งมงายเปล่า นี่ก็คือ favorite ของเดือนนี้นะคะ ที่เรียกว่าเป็นของที่ใช้จริงแล้วก็อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางที่พกไปไหนมาไหน ก็หวังว่าคงจะช่วยให้เศรษฐกิจประเทศนี้เดินทางไปได้อย่างมั่นคง มั่นใจด้วยกระเป๋าสตางค์คุณผู้ชม Paplearn ค่ะ ฉันมีส่วนอะไรกับรัฐบาล <laughs> เราไม่มี ไม่มีนะ เอาจริงๆไม่ก็ไปลองดูแล้วกันอะไรที่บอกไปทั้งหมดนะคะ อย่าเพิ่งเดินไปแล้วก็ไปคลั่งจะเอาทุกอย่าง พี่รู้ว่ามันมีคนแบบนั้น แต่ว่าพี่ก็ขอให้ได้เตือนสักนิดถึงแม้น้องจะไม่สนใจพี่ตอนนี้ก็คือปิดแล้วแล้วก็ไปห้างแล้วเรียบร้อยนั้น ไปลองก่อนนะ อยากให้ลองเล่นดูเพราะว่าเสียเงินแล้วก็ต้องได้ของที่ถูกอกถูกใจนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ Favorite Paplearn ไม่ขาย เพราะฉะนั้นก็เป็นของที่ส่วนใหญ่แล้วเสียเงินตำเองมามาก แล้วก็เจ็บมามาก พี่เจ็บมาก่อนค่ะน้องค่ะ สู้ไปนะคะบาย